ในพระพุทธศาสนานี่ มีความตั้งใจ แม้ว่าเรานั้นก็อาจจะเลิกไม่ได้ว่าสมัยพุทธกาล เราได้เคย เกิดเคยพบพระพุทธเจ้าหรือพระสาวกหรือเปล่า แต่ความศรัทธาที่เรามี กันอยู่ทุกวันนี้ก็เราก็ใกล้ชิดกับพระธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลที่ เห็นธรรมก็คือเห็นเราตถาคต แม้ยังเข้าใกล้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ไม่ได้เห็นธรรม ก็ไม่ได้เห็นท่านที่แท้จริง เนี่ยพวกเราก็มีศรัทธาในธรรม คำสอน ของพระพุทธเจ้าที่สืบต่อกันมาโดยพระสงฆ์สาวกนั้นจนถึงปัจจุบัน เรามีความตั้งใจที่จะปฏิบัติ จะเห็นได้ว่าผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติ เจริญสมาธิภาวนาเนี่ย ในเรื่องของการทำบุญให้ทาน รักษาศีลนี้มีอยู่ในเต็มหัวใจ จะเป็นคุณสมบัติอันหนึ่งของ นะพระโสดาบันบุคคลเนี่ย ตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลมาจนถึงสมัยนี้ก็ตามนะ ซึ่งมีตัวอย่างที่ให้เรา ได้ศึกษาก็คือท่านอนาถบิณฑกเศรษฐี แล้วก็ พระนางวิสาขาอุบาสิกาตลอดจนมี อุบาสกอุบาสิกาอีกจำนวนมาก ที่มีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระพุทธเจ้าในพระธรรมคำสอนของท่านศรัทธาในพระสงฆ์สาวก เรื่อยขึ้นมาจนถึงปัจจุบันจึงมีผู้ที่ อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ถวายปัจจัยสี่ไม่ได้ขาด สบายสร้าง ที่ดินสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้าง ที่พักที่ปฏิบัติธรรม สนับสนุน ถวายภัตตาหารและก็ปัจจัยสี่ การดูแลพระสงฆ์ที่ป่วยไข้ เสนาสนะทั้งหลายเป็นต้น ก็น่าอนุโมทนา กับผู้ที่ท่านได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงสมัยนี้ จนมาถึงพวกเราทุกๆชาติเลยก็ว่าได้ทั้งในประเทศไทย และก็ในต่างประเทศ ก็มีศรัทธาสนับสนุน บำรุงพุทธศาสนา เสมอมาไม่ขาด ผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสอย่างนี้แล้ว ก็ยังถึงพร้อมด้วย ความเสียสละเจือจานไปกับผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่มีปัญหาขาดแคลนในปัจจัยสี่ด้วย และสิ่งสำคัญนั้นการให้ของเรา ให้จากใจของเราเนี่ยที่มีศีล เช่นเราสมาทานศีลห้า จิตใจของเราตั้งมั่นที่จะไม่เบียดเบียนใครทางกายวาจาแล้วก็ทางใจ เราเป็นผู้ที่มีความเห็นที่ถูกต้อง เราปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในปัจจุบันนี้ ถ้าเกิดเราใกล้ชิดกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใกล้ชิดกับพระธรรมคำสอน เพราะท่านสอนอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น สอนให้ละบาปบำเพ็ญบุญ ทำใจให้ผ่องใสพวกเราก็ปฏิบัติตาม นั้นการให้ทานและการทำบุญนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นการเสียสละ ในเบื้องต้น จากทรัพย์ที่พวกเราหามาได้ ในความเหนื่อยยากในความลำบาก เรายังมาเสียสละที่จะมา ทำบุญอีก และช่วยเหลือคนยากไร้อีก ตลอดจนว่ายิ่งพวกเราสมาทานศีลยิ่งยากขึ้นไป เพราะผู้ที่เห็นอานิสงส์ ของการรักษาศีลเห็นความวุ่นวายของใจของเราที่ไม่มีศีล เราอยากจะพูดเราอยากจะว่า อะไรเราก็พูดได้เราจะพูดที่ไม่ตรงความจริงเราก็ทำได้หลอกลวงได้ เบียดเบียนกันทางกายวาจาก็เกิดความวุ่นวายสับสน เพราะโลกนี้ถ้าศีลธรรมไม่กลับมาแล้ว คนในโลกก็อยู่กันยากอยู่กันลำบาก หลังที่เราก็คงได้ศึกษา เห็นข่าวสารพัดแต่ละวัน ขัดใจกันไม่มาก ถูกด่าว่ากันไม่มากก็เกิดการทะเลาะวิวาทถึงทำร้าย ถึงฆ่ากันทำร้ายชีวิตก็มีมากทีเดียว เพราะความอดทนไม่พอ แต่ถ้าผู้มีศีลแล้วก็ต้องมีขันติมีความอดทนอดกลั้น ต่ออารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามา นี่ศีลนี้ยิ่งจะมีกำลังมากขึ้น ถ้าศีลเป็นปกติดังที่เราได้สมาทานกันก็เราก็สบาย แต่ถ้ามีคนมาว่าเรามานินทาเรามาดูถูกเรา เราก็จะต้องอดทนเพิ่มความอดทนให้สูงขึ้นไปในศีล อันนี้แม้ว่าจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานทางใจก็ตาม แต่เราก็มีจิตแน่วแน่ที่จะมีศีล ดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสวยชาติเป็นพญานาค ภูริทัตตพญานาคท่านก็อดทน ไม่มีใครจะอดทนเสมอเหมือนท่าน และแต่ละชาติแต่ละภพที่ท่านบำเพ็ญศีลบารมีนั้นน่ะ ไม่โต้ตอบ อดทนกระทั่งเสียสละชีวิตของท่านนะ เช่นว่าท่านสุภชาติเป็น เป็นพญาช้างชัดทัน ถูกลูกศรของนายพรานอาบยาพิษทำร้ายท่าน บาดเจ็บสาหัสจวนจะเสียชีวิต ท่านก็ยังมีเมตตาให้อภัย ต่อพรานผู้ใจบาปก็คือพระเทวทัต ที่มาเกิดนั่นเอง ท่านก็ไม่ จองล้างจองผลาญมีแต่ความเมตตากรุณา แต่ก็ต่อว่าไปว่าพระเทวทัตเนี่ย หรือในพรานนี้เอาผ้าจีวรมาห่ม ท่านเคารพในผ้ากาสาวพัส ถ้าท่านจะใช้กำลังทำลายล้างในพรานก็ไม่ยากอะไร แต่ว่าท่านเคารพในผ้ากาสาวพัสอย่างนี้เป็นต้น แต่ละชาติของพระองค์นั้นก็อดทนมากนี่คือเรื่องของศีลธรรม พวกเราถึงพร้อมด้วยทานถึงพร้อมด้วยศีล อานิสงส์ของทานและก็ศีลเราคงเข้าใจกันแล้วเกิดความสุข เกิดความสุขใจอิ่มใจ เกิดความพอ ซึ่งความคำว่าพอนี่ไม่ใช่ง่าย เมื่อเรามีศีลขึ้นมาแล้วเราก็เกิดความพอ พอใจในทรัพย์ของเราที่มีอยู่ มีอยู่มากมีอยู่น้อยเราก็พอ เราไม่ไปเบียดเบียนใครเราก็มีความสุขผู้ที่ไม่พอนั้นน่ะถึงจะมีมาก อยู่ในคฤหาสน์ใหญ่โตก็ตาม แต่ไม่มีความพอจิตใจมีแต่ความดิ้นรนขวนขวาย ที่อยากจะได้อะไรมากขึ้นไปอีก ก็ยิ่งจะมีความเร่าร้อนด้วย นะความอยากนั้นนะ แต่ถ้าเรามีความพอคือเราก็ พอเพียงในทรัพย์ของเราแล้วไม่เบียดเบียนใครด้วย อย่างนี้เราก็จะเกิดความสุขเกิดความสงบแต่ไม่ใช่ว่าเราเกียจเกียจค้านในการงาน สัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนให้เราขยันขันแข็งในการหาทรัพย์ พอกพูนทรัพย์ขึ้นมาแล้วก็แต่ว่าทำทรัพย์นั้น ให้เกิดประโยชน์ขึ้นไปอีก เมื่ออานิสงส์ของทานศีลขึ้นมาเรามีความสุขขึ้นมาแล้วเรายังสนใจ ในการปฏิบัติ สมาธิเช่นเราเข้ามาเข้ากรรมฐาน อบรมจิตให้สงบอันนี้ยิ่งเป็นบุญ เป็นกุศลและเป็นมหากุศล นะพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใดเนี่ยทำจิตให้สงบ เป็นสมาธิเพียงชั่วคู่ชั่วคราวก็ตามนะ เกิดปิติเกิดความอิ่มใจเกิดความสุขใจขึ้นมา ก็จะเห็นอานิสงส์ของการปฏิบัติสมาธิ สมาธินี้มีคุณค่ามหาศาล มากทีเดียว ถ้าไม่มีสมาธิจิตใจยังมีความปรุงแต่ง อยู่เสมอนั่นน่ะก็เกิดความวุ่นวายเกิดความสับสน เกิดความไม่สงบในใจ แต่เมื่อมาฝึกสมาธิและผู้ที่เคยได้สมาธิขึ้นมาบ้าง เห็นได้ว่าอิ่มอกอิ่มใจขึ้นมา นี่เกิดขึ้นเพราะอะไรสติปัญญาของเราที่มีมีความเชื่อมีความเลื่อมใส การทำบุญการทำทานเราก็ทำด้วยความเคารพ นะกรวะสมาทานศีลก็สมาทานด้วยความเคารพก็ยิ่งมีอานิสงส์มากเหมือนกัน นี่เป็นความเห็นที่ถูกต้อง มีเหมือนกันในสมัยนะพุทธกาลนะนะ มีพระราชาบาง องค์นั้นนะ ท่านก็เรียกว่า ยังไม่มีความเคารพเรื่องใสมีความเห็นผิดไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไร เรียกว่าชื่อว่าพระเจ้าปายาสิ อยู่ในแคว้นโกศลนั่นแหละ แต่ต่อมาเนี่ย ท่าน กุมารกัสสปะพระอรหันตเจ้าผู้เป็นเลิศเป็นอสิติสาวก ได้เดินทางไปที่เมืองเสตพยนครนั้นน่ะ ก็ไปโปรดชาวเมืองนั้นแล้วก็ ไป เทศนาสอนพระเจ้าปายาสิจึงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาขึ้นมา จากบุคคลที่ไม่เชื่อก็เชื่อมาได้ด้วยพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง แต่เมื่อตายไปแล้วเนี่ยแล้วท่าน พระเจ้าปายาสีเนี่ยก็ไป เกิดในสวรรค์เหมือนกัน ผู้ที่ช่วยท่านทำการงานก็ไปเกิดในสวรรค์ด้วยเหมือนกัน ท่านพระควัมปติ ท่านพระควัมปตินี้เป็นหนึ่งในสหายรักของท่าน พระยสะซึ่งเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านว่างจาก การงานของท่านแล้วท่านจะพักผ่อนก็ขึ้นไปพักผ่อน อยู่บนวิมานในชั้นจตุมหาราชิกาก็ได้ไปพบ พระเจ้าปายาสิพระเจ้าปายาสิก็ ฝากถวาย ท่านเข้าวังปฏิว่าขอให้มาบอกด้วยในโลกมนุษย์ว่าให้ทำบุญแล้วให้ทำด้วยความเคารพเลื่อมใส เพราะท่านที่เคยทำบุญนั้น ในเบื้องต้นท่านก็ถวาย นะ ข้าวที่มันเกือบจะเสียอยู่แล้ว แล้วก็อาหารก็อาหารที่ไม่ดีไม่ประณีต ถวายของก็ถวายไม่ในความประณีตและใจของท่านก็ไม่ไม่ประณีตด้วย ท่านก็จึงได้รับอานิสงส์ที่ไม่เต็มทีเดียว ท่านบอกว่าถ้าเกิดถวายทานแล้วแม้แต่ว่า เรามีศรัทธาทานนั้นจะมีมากน้อยหยาบละเอียดแต่ถวายด้วยความเคารพคารวะ ก็ยิ่งจะเพิ่มพูน อานิสงส์แห่งการถวายขึ้นมา นักปฏิบัติเห็นได้ว่าถวายแล้วก็ถวายด้วยความเคารพคารวะอย่างนี้ถ้าเราเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เคารพใน ความดีเคารพในวัตถุทานของเรา และยิ่งพวกเรามาเจริญสมาธิเกิดอย่างเคารพลึกซึ้งเข้าไปใน คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเรามีจิตที่สงบได้ดีแล้ว เราจะได้เห็นว่าจิตที่ปราศจากความวุ่นวายมีความสงบ ภายในเรามีบ้านที่อยู่ที่อาศัยภายในของเรา เหมือนบ้านภายนอกฝนจะตกแดดจะออกมีอากาศที่มันร้อนมีคลื่นที่ร้อนอย่างไร เราก็มีที่หลบได้อยู่ในบ้านของเรา ถ้าใจของเรานี้หลบจากอารมณ์ที่ความวุ่นวายบ้าง แม้ว่าที่วัดนี้จะสงบแต่ถ้าเรายังไม่สงบใจมันก็วุ่นวายอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเราพยายามฝึกฝนอบรมแม้ว่าเราอยู่ที่นอกวัด เราอยู่ที่ทำงาน ถ้าเราฝึกได้ใจของเรามันนิ่ง สงบเป็นที่พักของใจซึ่งมันก็ยากอยู่เหมือนกัน แต่จะไม่เกินความสามารถของพวกเราถ้าพวกเราตั้งใจจริงๆทำไมล่ะสมัยพุทธกาลผู้ที่มีการงานมากเช่นท่านอนาถาบิณฑกเศรษฐี และบริวารของท่าน หรือพระนางพระแม่วิสาขาตลอดจนบริวารพระเจ้าพิมพิสาร ได้เห็นธรรมจำนวนมาก ท่านก็มีการงานมากเหมือนกัน แต่อาศัยว่า ท่านเคยบำเพ็ญ เรื่องของทานเรื่องของศีลเรื่องภาวนามาแล้วนั่นเอง บารมีท่านเต็มแล้วยังได้เห็นธรรม พวกเราทุกๆท่านนั้นถ้าบำเพ็ญบารมีกันมาแล้วและปัจจุบันเราก็ทำอีกเมื่อบารมีเราถึงแล้วพร้อมแล้วก็จะมองเห็นได้ ถึงสภาวะธรรมถึงสรรพสิ่งทั้งหลาย เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเช่นรูปร่างกายเราเข้าใจผิดว่าเป็นเรา แต่ถ้าเรามีสมาธิเราก็สามารถแยกออกมาได้ว่าเป็นกองดินน้ำไฟลม เราก็แยกไปเรื่อยๆจากที่รวมกลุ่มก้อนกันก็เห็นเป็นความว่าง เห็นได้ว่ารูปนี้กับความว่าง ความว่างก็มีอยู่ในรูปนี้นั่นเองเพราะว่ารูปนี้จริงๆที่เรามองเห็นเนี่ยเป็นตัวเป็นตนแท้จริงเป็นความว่าง นั้นความว่างก็คือรูปรูปก็คือความว่างเพราะว่ามันไม่มีรูปเป็นตัวตนที่แท้จริงสรรพสิ่งเป็นความว่างนั่นเอง และความว่างนี้ก็เป็นพุทธะเท่ากับเราเห็นความว่างก็เห็นพุทธะ ก็ขอให้พวกเรานั้นตั้งใจปฏิบัติอันนี้ก็เป็น วันที่สองแต่เมื่อวานนี้คณะปฏิบัติก็มาถึงก็เย็นแล้วนะก็เป็นวันที่สองที่จะเจริญจิตภาวนาพร้อมกันทั้ง ศรัทธาทุกๆท่านทั้งพระสงฆ์สามเณรทั้งญาติโยมที่เข้ามาในออนไลน์ก็ขอให้ประสบ ความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ทั่วกันทุกๆท่านเถิด